สวัสดีค่ะ มาต่อกันนะคะ เหลืออีกไม่กี่บทที่ครูเห็นว่ามันจำเป็นมาก ๆ ที่สำหรับใครก็ตามที่อยากจะฝึกฝนอะไรในชีวิตของคุณนะคะ จากหนังสือ The Little Book of Talent นะคะ สิ่งหนึ่งที่เขาบอกเลยว่าเวลาที่คุณเรียนอะไรเนี่ย สมมุติคุณเรียนจากหนังสือ คุณอย่าใช้แค่อ่านเยอะ ๆ แล้วจำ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 คุณจะต้องอ่านเสร็จปุ๊บแล้วเขียน วันนี้คุณเรียนรู้อะไรมาให้โน้ตค่ะ โน้ตเลย อย่างเวลาเรียน acting ครูก็จะอยากให้เด็กเนี่ยจดโน้ตเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็น journal คือสรุปว่าวันนี้ทำอะไรยังไงอะไรมานะคะ เวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณอ่านมันกี่รอบ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเข้าใจมันมากแค่ไหน การทวนทันทีเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แล้วเวลาที่อะไรที่ต้องพัฒนาหรือปรับปรุงนะคะ ให้คุณพยายามแนะนำตัวเองในทางที่เป็นบวก แปลว่าอะไร เช่น สมมุติวันนี้อาจารย์คุณโค้ชคุณอาจจะบอกว่า อย่าตีคุณชอบตีหนักไปทางซ้าย อย่าตีไปทางซ้าย ให้คุณแนะนำตัวเองว่าให้ฝึกตีไปทางขวา อย่างนี้เป็นต้น คือพอเราไปบอกว่าอย่าหรือห้ามจำได้ไหมในต้นๆที่ครูเคยสอนไปแล้วว่าจิตของเรามันจะไม่สั่งในเชิงของ negative แล้วเราบอกว่าไม่ให้เห็นสีขาวเราจะเห็นสีขาววูบขึ้นมาเลยพอครูบอกว่าไม่ให้เห็นลูกบอลสีขาวเราจะเห็นลูกบอลสีขาวขึ้นมาฉะนั้นถ้าเราอยากให้เห็นอะไรให้เราพูดในฝั่งที่เป็นบวกนะคะทำอะไรได้แค่ไหนอย่าลืมที่จะชื่นชมหรือให้รางวัลตัวเองในการฝึกแต่ละครั้งด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย เวลาที่เวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างจบเนี่ยให้คุณเขียนสิ่งที่ดีงามในวันนี้อะไรที่ดีและอยากพัฒนาอะไรเพิ่ม ให้มันเป็นในลักษณะนั้นจะดีกว่านะวันนี้หนูเด็กๆอ่านหนังสือจบปุ๊บให้แทนที่จะบอกว่าวันนี้จุดอ่อนของฉันคืออะไรให้บอกเลยว่าจุดที่ฉันชอบของวันของฉันวันนี้คืออะไรแล้วพรุ่งนี้ฉันอยากพัฒนาเรื่องไหนเพิ่มมากขึ้น ในแต่ละขั้นตอนของการฝึกเขาแนะนำว่าให้พวกเราอะทำวิธีการทดสอบตัวเองในทุกการฝึกอะไรก็ตามลองทดสอบตัวเอง เช่นต่อให้คุณจะฝึกเรื่องของเจริญสติหรือฝึกในเรื่องของความเมตตา ลองหาบททดสอบเล็กๆค่ะ ง่ายๆเลยสมมุติว่าคุณจะฝึกเรื่องเมตตาคุณอาจจะหาหนังสือพิมพ์ที่มีข่าวร้ายที่มีคนร้ายอยู่ในนั้น แล้วลองฝึกจิตให้เราเมตตาคนร้ายเหล่านั้นดูเอาลองฝึกเลย หาบททดสอบให้จิตตัวเองว่าเวลาเราอ่านปุ๊บใจมันเต้นแรงแค่ไหน แล้วเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นให้อภัยเมตตาเขาได้มากน้อยแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งคุณควรที่จะฝึกที่จะหยุดก่อนที่มันจะเหนื่อยเกินไป คือมันต้องหานะคะมันมันจะมีคำว่า tired ที่แปลว่าเหนื่อยใช่ไหมกับอีกอันคือ exhausted คือแบบหมดแรงอย่าเหนื่อยโอเค แต่อย่าพาตัวเองไปจนถึงหมดแรง สมมุติเรากำลังจะหมดแรงเนี่ยให้ผ่อนก่อน ให้หยุดก่อน เพราะไม่งั้นจิตมันจะจำว่าแบบโอ้โหอันนี้คือมันไม่ไหวแล้ว แล้วมันจะทำให้สมองเรายากที่อยากจะกลับมาอีก ให้ฝึกตอนที่สมมุติคุณเรียนรู้ เช่น สมมุติคุณบอกว่าห้ารอบเนี่ยขอ perfect อ่าแล้วพอคุณ perfect ห้ารอบได้เนี่ยโหคุณจะฟินมากคุณขอบคุณตัวเองอะไรก็ตามแล้วหยุด คุณจะรู้สึกอยากจะกลับมาทำมันต่อ มันจะเป็นจุดที่สนุกอะค่ะแต่ถ้าคุณหมดแบบ โอ้ยไม่ไหวแล้วหมดแรง สมองมันจะบอกโอ้ยไม่อยากมาทำนะเดี๋ยวไม่รอดเดี๋ยวตาย มันจะทำให้เรายากในการที่เราจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มันมีคำคำหนึ่งที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเพิ่งแข่งอะไรมาเสร็จไปโชว์อะไรมาเสร็จแล้วคุณมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกิดจากการแข่งขันนั้นหรือโชว์โชว์นั้น ให้คุณกลับมาแล้วทำทันทีหลังจากการแข่งนั้นเสร็จ บางคนบอกโอ้โหแล้วมันจะไม่เหนื่อยเกินไปเหรอ ลองดูสังเกตร่างกาย ถ้ามันไม่เกินไปให้ทำเลย เพราะสมองมันจะจดจำสิ่งที่เพิ่งผิดทันที แล้วเราแก้ตรงนั้นทันทีเลย มันจะเรียนรู้เร็วมาก แต่ถ้าเกิดร่างกายไม่ไหวอันนี้ก็อย่าไปทำนะคะ แค่ให้อาจจะมีการถ่ายไว้แล้วก็เอากลับมาดูเอากลับมาพัฒนากัน หรืออาจจะมีการพูดคุยกันว่ามันติดตรงไหน แล้วเรากลับมาพัฒนากัน แต่ถ้าไหวให้ซ่อมหลังจากที่เพิ่งโชว์ทันที แล้วถ้าเกิดพอคุณถึงที่พักก่อนนอน ก่อนที่คุณนอนเนี่ยให้คุณเอาวิดีโอคลิปอะไรก็ได้ที่ไปในทาง motivate ในทางสร้างแรงบันดาลใจที่เกี่ยวข้องกับ งานนั้นๆของคุณ ถ้าคุณอยากจะเก่งเรื่องการพูดคุณเอาวิดีโอนักพูดมาพูดก่อนคุณนอน เพราะอะไร จิตของเราอะค่ะมันเหมือนการสะกดจิตอะเวลาที่จิตของเราช่วงก่อนจะนอนเนี่ยสมองไอ้คลื่นสมองมันจะค่อยๆนิ่งลงนะคะ brain wave ของเรามันจะมีสี่คลื่นจำได้ไหมที่ครูเคยบอกคลื่นแรกก็คือเบต้าที่มันคิดฟุ้งซ่านใช่ไหมแล้วก็อัลฟาที่มันจะคิดน้อยแล้วมันจะโฟกัส เอ่อแล้วก็ทีต้าที่มันจะนิ่งเหมือนหลับอะค่ะแล้วเดลต้านี่คือหลับแบบไร้สติ ช่วงที่เราจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดคือช่วงที่เราก่อนจะหลับ ช่วงที่เราแบบสลึมสลือช่วงนั้นแหละค่ะที่คุณควรที่จะเอาสิ่งที่คุณอยากเรียนรู้เอามาเปิดก่อนนอน นะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะเวลาที่คุณเปิด เช่นภาษาอังกฤษคุณอยากฝึกภาษาอังกฤษให้คุณดูวิดีโอคนพูดภาษาอังกฤษฟังภาษาอังกฤษที่มันเป็นวิดีโอดีๆนะไม่ใช่ไปดูหนังฆ่ากันก่อนนอนอันนั้นไม่ใช่เดี๋ยวมันจะไปฝังจิตเรื่องอื่นแทนถ้าเอาเรื่องภาษาอังกฤษฝึกออกเสียงหรือคุณใส่วิธีอย่างเวลาตอนนั้นเขาจะมีพิมสเลอร์ใช่ไหมคะสอนภาษาอังกฤษลองไปหาดูนะคะนี่ก็เป็นการฝึกภาษาได้ดีมากเลยไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะภาษาญี่ปุ่นครูอะ เรียนภาษาญี่ปุ่นจากพิมสเลอร์เนี่ยโดยที่ไม่ได้ไปเขียนอะไรเลยนะเขาให้ฟังอย่างเดียวโอ้โหจำยาวเลยเรียนแป๊บเดียวนี่ยังจำมาจนถึงทุกวันนี้เลย อีโอเต็งกิเดสนะเห็นไหมเขาก็จะสอนโดยวิธีการจำเนี่ยเขาให้ฟังครูก็จะฟังก่อนนอนแล้วก็หลับไป นึกออกไหม ตรงนี้แหละไอ้ทุกทักษะมันจะไหลเข้าไปในจิตของเรานะคะให้เราลองฝึกด้วยวิธีนี้ดูมันเป็นอีกวิธีทางลัดที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาแล้วก็ฝังทักษะนี้ลงไปในชีวิตของเราได้ค่ะสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะ ไปสู่วิธีการรักษาโมเมนตัมใน การพัฒนาเทคนิค เขามี สาม เทคนิค ที่จะทำให้คุณเก่งในทุกๆเทคนิคได้นะเดี๋ยวครูจะอ่าน สาม เทคนิคให้ฟัง เทคนิคแรกเขาชื่อว่าเทคนิคแซนด์วิชเทคนิค แซนด์วิชเทคนิคคืออะไร คือเวลาที่เราฝึกอะไรก็ตามเนี่ยให้เราทำในสิ่งที่ถูก แล้วเราอาจจะพลาด ผิด แล้วยังไงก็ตามให้จบด้วยคำว่าถูก คือคุณจะไปฝึกอะไรคุณตั้งใจฝึกให้มันดีเลย แล้วคุณอาจจะเผลอผิดพลาดบ้าง แล้วคุณทำให้มันถูกซะ ยังไงก็ตามห้ามจบด้วยการผิด คุณต้องจบด้วยถูก เพราะว่านี่คือการเชื่อมต่อของสมอง มันจะทำให้เราพัฒนาในเรื่องนั้นได้เร็วมากขึ้น อีกเทคนิคหนึ่งเขาใช้เขาเรียกชื่อมันว่าสามคูณสิบ เทคนิค กฎเรื่องสามคูณสิบ เทคนิคเนี่ยนะคะ เป็นของดรดักลาสฟิลด์นะคะ เป็นนักประสาทวิทยา คือเขาบอกว่า ในชีวิตจริงเนี่ย เรา เวลาที่เราฝึกอะไรก็ตาม ขอให้เราได้เบรก สิบ นาที แล้วทำอย่างเงี้ยสามชุด นะคะ เช่นสมมุติว่าคุณฝึกดนตรีอะไรก็ได้ คุณก็ฝึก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 ไป พอฝึกจนได้ perfect ปุ๊บ คุณพักก่อน ไปทำอะไรก็ได้ สิบ นาที แล้วคุณมาฝึกอันเนี้ยใหม่ ทำเสร็จปุ๊บ พักอีก สิบ นาที แล้วก็มาฝึกใหม่ ทำซ้ำๆอย่างเงี้ยสามครั้งนะคะ ในแต่ละครั้งให้เบรก สิบ นาทีอ่าเพื่อให้เหมือนกับมันเป็นฝึกความเคยชินอะว่าเราไม่ได้อยู่ในช่วงการฝึกนะนี่ชิวๆฉันก็ทำได้นะ หลังจากชิวกลับมาฉันก็ทำได้ถูกนะ อย่างนี้นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนี้ดีมากเลยนะคะ มันเป็นเกณฑ์วัด นะคะ เป็นหลักวัด ว่าอันไหนเป็น exercise ที่ดี เพราะใน exercise หรือวิธีการฝึกฝนเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะ เราต้องเลือกตัวที่ใช่ และอะไรล่ะที่จะเป็นเกณฑ์วัดว่าอันนี้เป็นการฝึกที่ดี กฎนี้ชื่อว่า R E P S นะคะ reps R ย่อมาจาก reaching and repeating นะคะ เดี๋ยวคุณจะบอกว่ามันคืออะไรนะคะ E มาจาก engagement แล้วก็ P มาจาก purposefulness S มาจาก strong speedy feedback อ่ะ ไล่ไปทีละอัน เนี่ยค่ะเขาบอกว่า reaching and repeating ให้เราถามตัวเองว่าไอ้ practice ที่เรากำลังฝึกอยู่เนี้ยเนี่ย มันกำลังพาเราไปสู่ภาวะที่เจอ sweet spot หรือเปล่า อ่า นี่คือตัววิธีเช็คนะคะ ต้อง make sure ว่าทุกการฝึกฝนจะต้องพาให้เราเนี่ยไปสู่จุดที่เราสุดเอื้อมเลย แล้วเราซ้ำมันเอื้อมไม่ถึงเอื้อมใหม่ เอื้อมไม่ถึงเอื้อมใหม่ เขาก็ลองมาอ่ะลองลองเล่นเล่นเกมนี้ของเขาดูนะคะว่าซีนนี้นะคะ ถ้าเราจะเลือกเราจะเลือกอาจารย์หรือวิธีของอาจารย์คนไหนนะคะ เหตุการณ์คือมีครูสอนเลขสองคนนะกำลังสอนการการบวกลบคูณหารนะคะให้กับนักเรียน อาจารย์คนที่หนึ่งเนี่ย ให้ เขียนเป็นตารางเลย แล้วให้เด็กขึ้นมาทีละคนเลย นะเด็ก สามสิบ คนให้เด็กขึ้นมาเขียนบนกระดาน ในขณะที่อาจารย์คนที่สองทำเป็นเกมโชว์อ่าเป็นการแข่งขันเป็นเกมโชว์นะคะ ที่เอาไอ้โจทย์เหล่านี้มาให้เป็นปัญหา โดยที่เราจะพูดโจทย์อันนี้ไป แล้วก็ให้ทั้งคลาสเนี่ยแข่งกันนะคะ แล้วก็เด็กก็จะแย่งกันตอบว่าอันไหนดีอันไหนดี ฟังดูเหมือนไม่น่ายาก ซึ่งมันก็ไม่ยากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ B นั่นเอง เราต้องเลือกวิธีการที่ทำให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันต้องพยายามอ่ะมันยากคือให้ออกไปทีละคนเด็กก็จะคิดพร้อมแล้วเดี๋ยวฉันจะออกไปบวกเลขนี้โชว์สมมุติเขาสอนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอ่ะแล้วลองลองมาเขียนเลขบวกซิเด็กก็ออกไป แต่ถ้าเกิดอาจารย์เอาโจทย์มาแล้วแข่งกันแย่งกันเนี่ยโอ้โหการเรียนรู้มันเกิดขึ้นทันทีอ่าเนี่ยนะคะ R ตัวแรก ส่วนอันที่สองนะคะคือคำว่า engagement engagement คือการที่ให้มีส่วนร่วมในนี้เขาหมายความว่าในในการที่เรากำลังฝึกเนี่ยไอ้ไอ้ practice หรือ exercise การฝึกฝนหรือแบบฝึกหัดที่เรากำลังฝึกเนี่ยมันทำให้เราต้องต้องใช้พลังกายพลังใจอารมณ์ของเรา เพื่อให้เพื่อให้เรามีส่วนร่วมใน exercise นี้ไหมคือมันมันมันมีแต่การฝึกอย่างเดียวหรือเปล่า หรือมันต้องใช้พลังของอารมณ์ของเรา พลังของความตั้งใจของเราเพื่อที่จะทำให้มันสำเร็จหรือเปล่า ยกตัวอย่างซีนนะคะ สมมุติว่ามีนักเรียนที่เป่าทรัมเป็ตอยู่พยายามที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับท่อนท่อนนี้ของเพลงนักทรัมเป็ตนะคะกำลังจะเรียนรู้ท่อนท่อนนี้ของเพลง นักทรัมเป็ต A เขาฝึกท่อนนี้ ยี่สิบ ครั้ง ในขณะที่นักทรัมเป็ต B พยายามที่เล่นท่อนท่อนนี้ให้มันถูกต้องไม่มีข้อผิดพลาดเลยศูนย์เอาแค่ท่อนเดียวนะ เอาให้ห้ามผิดพลาดเลยศูนย์ครั้ง แล้วต้องทำให้ได้ห้าครั้งต่อกันอันแรกฝึก ยี่สิบ ครั้งนะ อันที่สองคือห้ามผิดพลาดเลย five เอ่อ five times in a row คือ ห้า ครั้งต่อกันเนี่ย ถ้าเกิดผิดเมื่อไหร่ต้องเริ่มไปที่ศูนย์แล้วเริ่มใหม่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คิดว่าข้อไหนคะ ข้อ B ค่ะ เพราะว่าข้อ A เนี่ยการทำซ้ำๆมันมันน่าเบื่อนะคะ emotional เราไม่ไม่ engagement emotional คืออารมณ์ของเรามันไม่มีส่วนร่วมลงไปแล้ว มันเริ่มแบบทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำแต่อันหลังคือมันมีความมันมีความตั้งใจ มันมีการโฟกัส มันมีแรงกายแรงใจ คือจะเอาให้ถูกอ่ะ มันเขาเกิดการ engagement หรือการการมีส่วนร่วมลงไปใจเรามันร่วมลงไปใน activity activity นี้อ่านี่แหละจะทำให้เกิดการพัฒนามากกว่านะคะ มาดูตัวต่อไปค่ะ P purposefulness นะคะ purposefulness เขาถามว่าให้เราตั้งคำถามว่าไอ้กิจกรรมที่เรากำลังทำเนี้ยมันตรงกับทักษะที่เรากำลังจะสร้างหรือเปล่า การฝึกอันเนี้ยมันตรงกับทักษะที่เราต้องการจะฝึกหรือเปล่า เขาก็มี choice มา choice ที่หนึ่ง สมมุติว่าในทีมบาสนะคะ ซีนนี้นะคะ สมมุติว่าในทีมบาสของคุณเนี่ยนักเล่นของคุณเนี่ยพลาดลูกลูกโทษนะคะ free shoot เนี่ยพลาดลูกโทษของคุณไปสามครั้ง คุณจะแก้เกมนี้มาฝึกนักบาสด้วยวิธีไหน กอไก่ ข้อ A นะคะ คุณเอามา เล่นเหมือนอยู่ในสนามจริงเลย นะคะ มีแรงกดดันของคนเข้ามาด้วย แล้วก็ทำ free shoot นะคะ หรือ ข้อ B ให้ออกมาจากสนามปุ๊บ แล้วมาทำ free shoot ซ้ำๆ คนละ สามสิบ ลูก คนต่อไปมา สามสิบ ลูก คนต่อไปมา สามสิบ ลูก คุณว่าคนไหนถูกต้องคะ คนที่ถูกต้องคือข้อ A ค่ะ คุณจะต้องสร้างสภาวะกดดันให้เหมือนจริง แล้วก็ฝึกทักษะนั้นในสภาวะแวดล้อมให้เหมือนกัน เพราะอะไรคะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับทักษะจริงที่คุณจะต้องเอาไปใช้ในสนาม โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่า ระหว่างที่เราฝึกที่ไม่ได้หลังจากเกมเนี่ย คุณจะไปฝึกชูตอะไรก็ว่ากันไป แต่จะฝึกชูตให้มัน work ที่สุดคือฝึกชูตอยู่ภายใต้ทักษะภาวะความกดดันที่มันมีขึ้นอยู่รอบตัวของเรา และข้อสุดท้ายคือ S มาจากคำว่า strong and speedy feedback ก็คือการให้คำแนะนำที่ตรง ชัดเจน แข็งแรง และทันที นะเราลองเช็คเลยว่าไอการเรียนรู้อันนี้ของเราเนี่ย การฝึกอันนี้ของเรา เราสามารถได้รับ feedback นะคะ จากสิ่งที่เราทำเนี่ยได้ทันทีหรือเปล่า ฉะนั้นเราต้อง make sure ว่าในงานนี้ของเราเราสามารถเห็น feedback ของเราไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบของตัวเองได้ทันทีอ่ะลองดูนะคะว่าสถานการณ์นี้อะไร work สมมุตินักมีนักเรียน high school เป็นนักเรียนมัธยมปลายนะคะ พยายามที่จะพัฒนาผล สอบ จากการ สอบ เอส ที เอ ของเขานะคะ แซท ของเขานะคะ ก็คือคล้ายๆแหมสมัยครูก็ N ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรกันนะคะ เปลี่ยนไปหลายชื่อเหลือเกิน สมมุติว่านักนักเรียนมปลายเนี่ยกำลัง สมมติคุณจะไปสอบ ไอ เอลส์ ก็ได้ คุณจะไปสอบ TOEFL ก็ได้ แล้วฝึก A นักเรียน A นะคะ ใช้เวลาทุกวันเสาร์ นะคะ พยายามที่จะทำ test ไอ เอลส์ เนี่ยนะคะ แล้วก็รอผล ทุกอาทิตย์เลย ทุกอาทิตย์จะมา บอกเราเลย กับ B ฝึกทุกอาทิตย์เหมือนกัน นะคะ แล้วก็ให้ฝึกใน section เล็กๆนะคะ เป็นเอาเฉพาะว่าด้วยเรื่องของ error อย่างเดียว ว่าด้วยเรื่องของ grammar อย่างเดียว ฝึก section เล็กๆ แล้วก็ให้คะแนนตัวเองได้ทันที ที่เราเสร็จ part part นั้น อันนี้ค่อนข้างชัดนะคะ เพราะครูได้ย้ำไปแล้ว แบบ B คือดีที่สุด นะคะ ฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณกำลังจะฝึกสิ่งใดๆก็ตาม ขอให้มันตรงกับ อาร์ อี พี เอส นะคะ มันจะต้องมีความยากแล้วคุณต้องทำซ้ำ คุณจะต้องมีแรงกายแรงใจลงไปใน exercise นั้นด้วย แล้วก็มันจะต้องลิงก์กับสิ่งที่คุณเอาไปใช้จริงในชีวิตได้ แล้วคุณสามารถเห็นผลลัพธ์ได้ทันที และประเมินได้ทันทีว่าคุณทำอะไรได้ดี แล้วคุณทำอะไรที่ยังต้องพัฒนาต่อไป อันนี้จัดว่าเป็น exercise ที่ดีค่ะ เอาละ จบลงไปแล้วนะคะกับการพัฒนาศักยภาพ และอันต่อไปเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการรักษาโมเมนตัมค่ะ